สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวเรานะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องวิวัฒนาการของกระจก จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยเราจะลองตามรอยดูว่าวัสดุที่ดูเหมือนธรรมดาธรรมดาเนี่ยมันเริ่มมาจากไหน แล้วก็กลายมาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตเราได้ยังไง มาดูกันครับว่ามันเปลี่ยนโลกเราไปแค่ไหน
ค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเลยนะคะ เพราะว่าก่อนที่มนุษย์จะทำแก้วเป็นด้วยซ้ำเราก็รู้จักใช้แก้วจากธรรมชาติ อย่างหินออบซิเดียนนะคะ ที่มันเกิดจากภูเขาไฟ เอามาทำเครื่องมือกันตั้งแต่ยุคหินเลย จนกระทั่งประมาณ 3,500 ปีก่อนคริสตกาลแถวแถวเมโสโปเตเมียอียิปต์นู่นเลยค่ะ ถึงจะเริ่มผลิตแก้วขึ้นมาเอง ซึ่งบางทีนะคะก็อาจจะแบบว่าค้นพบโดยบังเอิญ จากการเผาเครื่องปั้นดินเผาที่มันต้องใช้อุณหภูมิสูงๆนะคะ
อ๋อ ครับ แสดงว่ายุคแรก ๆ ก็ยังไม่ใช่แก้วใส ๆ แบบที่เราเห็นกันตอนนี้สินะครับ ส่วนใหญ่คงเป็นแบบของชิ้นเล็ก ๆ อย่างลูกปัด เครื่องรางอะไรอย่างนี้ ที่อาจจะพยายามทำให้สีเหมือนหินมีค่า อย่างสีน้ำเงินเข้มๆ แล้วก่อนที่จะมีกระจกเงาจริง ๆ เนี่ยครับ สมัยก่อนเขาใช้อะไรส่องดูหน้าตากันครับ
ใช่ค่ะ ช่วงแรก ๆ ก็เป็นแบบนั้นเลยค่ะ ส่วนถ้าจะส่องดูตัวเองก็ต้องใช้พวกแผ่นโลหะขัดเงาเอาค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่หรอกค่ะ การเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง ๆ เนี่ยเกิดขึ้นประมาณ100 ปีก่อนคริสตกาลตอนที่ช่างชาวซีเรีย เขาคิดค้นเทคนิคการเป่าแก้วได้สำเร็จค่ะ
การเป่าแก้วนี่เอง จุดเปลี่ยนสำคัญเลย มันทำให้ผลิตง่ายขึ้น เร็วขึ้น แล้วก็ถูกลงด้วยใช่ไหมครับ ผลกระทบคงไม่ใช่แค่มีถ้วยแก้ว แก้วน้ำสวยๆใช้ แต่คงเปลี่ยนวิถีชีวิตคนยุคโรมันไปเยอะเลย
ถูกต้องเลยค่ะ การเป่าแก้วนี่แหละค่ะที่ทำให้แก้วเนี่ยจากที่เคยเป็นของหายากของแพงๆสำหรับคนรวยๆนะคะ ก็กลายเป็นสิ่งที่คนทั่วไปในอาณาจักรโรมันพอจะหาซื้อได้ เปลี่ยนวิธีเก็บของเหลว หรือแม้แต่เอามาทำเป็นกระจกหน้าต่างให้แสงเข้าบ้านได้ แม้จะยังไม่ใสปิ้งเหมือนทุกวันนี้ แต่ก็ถือว่าเป็นการปฏิวัติในบ้านเรือนเลยค่ะ พอเข้าสู่ยุคกลางเทคโนโลยีก็พัฒนาไปอีกเป็นพวกกระจกสีสวยๆที่เราเห็นตามโบสถ์ในยุโรปนะคะ
ครับครับ แล้วจุดที่ทำให้เกิดกระจกคุณภาพสูงจริง ๆ จัง ๆ นี้ คือที่ไหนครับ เหมือนเคยได้ยินว่าเวนิสนี่ดังมากเรื่องแก้ว
ต้องยกให้เวนิสเลยค่ะ โดยเฉพาะที่เกาะมูราโนประมาณศตวรรษที่ 13 เขาพัฒนาแก้วใสที่เรียกว่าคริสตัลโลขึ้นมาได้ คือมันใสกิ้งเลยไม่เคยมีมาก่อนในยุคนั้น ถือเป็นความลับสุดยอดเลยนะคะ แล้วต่อมา ศตวรรษที่ 16 ก็พัฒนาเทคนิคทำกระจกเงาขึ้นมาได้อีก โดยใช้ดีบุกผสมปรอทเคลือบด้านหลังทำให้ได้กระจกเงาจริง ๆ ที่สะท้อนชัดเจน แต่ก็ยังแพงมากเป็นของหรูหราอยู่ดีค่ะ
อื้อหือแล้วก็ยังไม่หยุดแค่นั้นนะครับ ยังมีกระจกตะกั่วหรือคริสตัลที่อังกฤษอีก ในศตวรรษที่ 17 โดยจอร์จ เรเวนสครอฟทำให้แก้วยิ่งใสยิ่งแวววาว เหมาะกับการเจียระไนสวย
ใช่ค่ะ แต่ถ้าจะพูดถึงการปฏิวัติที่แบบว่าเปลี่ยนโฉมอุตสาหกรรมกระจกไปเลยจริง ๆ เนี่ย ต้องยกให้ศตวรรษที่ 20 ค่ะ กับกระบวนการผลิตกระจก float glass ที่คิดค้นโดย Sir Alastair Pilkington ปี 1959 หลักการมันก็ง่ายๆ คือเทแก้วที่หลอมเหลวเนี่ยลงบนดีบุกเหลวที่ผิวเรียบมากๆ ผลที่ได้คือกระจกแผ่นที่เรียบกริบทั้งสองด้านเลย คุณภาพดีสม่ำเสมอ และที่สำคัญคือต้นทุนถูกลงเยอะมาก ไม่ต้องมานั่งขัดผิวอีกแล้ว อันนี้แหละค่ะ คือมาตรฐานที่ทำให้เรามีกระจกแผ่นใหญ่ ๆ ใส ๆ ใช้ในตึกในอาคารกันทุกวันนี้
กระบวนการ float นี่ยอดเยี่ยมจริง ๆ นะครับ เป็นรากฐานสำคัญเลย แต่เทคโนโลยีกระจกก็ยังไปต่ออีกใช่ไหมครับ ในยุคปัจจุบันนี่เรายิ่งเห็นการพัฒนาที่มันซับซ้อนขึ้นไปอีกเยอะเลย อย่างเช่น
มีเยอะมากเลยค่ะ ก็จะมีตั้งแต่กระจกนิรภัยหรือ tempered glass ที่พอแตกแล้วมันจะเป็นเม็ดเล็ก ๆ ไม่คม อันนี้ก็ช่วยเรื่องความปลอดภัย แล้วก็มีกระจกลามิเนตที่มีฟิล์มคั่นกลาง พอแตกแล้วมันยังยึดติดกันไม่ร่วงลงมา อันเนี้ยเหมาะกับกระจกรถยนต์หรือตามอาคารสูงๆอะค่ะ
ยังมีอีกใช่ไหมครับ พวกกระจกที่ช่วยประหยัดพลังงาน หรือที่ใช้กับมือถือแท็บเล็ต
แน่นอนค่ะ ก็มีกระจกประหยัดพลังงานหรือ Low E Glass ที่เขาเคลือบสารพิเศษ ช่วยสะท้อนความร้อนออกไปทำให้อาคารเย็นขึ้น หรือกระจกอัจฉริยะ Smart Glass ที่ปรับความใสความทึบได้ด้วยไฟฟ้า แล้วก็ที่เราคุ้นเคยกันดีมากๆเลย ก็คือกระจกบนหน้าจอมือถือแท็บเล็ตต่างๆ ที่พัฒนาให้ทนรอยขีดข่วน แข็งแรงเป็นพิเศษเลยค่ะ
โอ้โห พัฒนาไปไกลมากจริง ๆ ครับ จากแผ่นใส ๆ กลายเป็นวัสดุอัจฉริยะไปแล้ว
และอีกอย่างนะคะที่ปฏิวัติโลกการสื่อสารไปเลยก็คือใยแก้วนำแสงหรือ optical fiber ค่ะ มันคือเส้นใยแก้วเล็กจิ๋วเลยนะคะ แต่ส่งข้อมูลได้มหาศาลด้วยความเร็วแสง กลายเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของอินเทอร์เน็ต ระบบสื่อสารทั่วโลกที่เราขาดไม่ได้แล้วในปัจจุบันนี้ค่ะ
ฟังดูแล้วการเดินทางของกระจกนี่มันเหมือนสะท้อนการเดินทางของมนุษย์เลยนะครับ จากการใช้หินในธรรมชาติ มาสู่การประดิษฐ์เพื่อความสวยงาม เพื่อความสะดวกสบาย แล้วก็ไปจนถึงการสร้างเทคโนโลยีที่เชื่อมโลกทั้งใบ กระจกนี่เปลี่ยนวิธีที่เรามองโลก มองตัวเอง แล้วก็สื่อสารกันไปเลยจริง ๆ
จริงอย่างยิ่งเลยค่ะ วิวัฒนาการของกระจกนี่แสดงให้เห็นถึง ความฉลาด ความพยายาม ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เราที่ไม่เคยหยุดนิ่งเลยนะคะ ในการนำสิ่งที่มีอยู่รอบตัวมาดัดแปลง สร้างคุณสมบัติใหม่ๆ ขึ้นมาเพื่อตอบสนองความต้องการ แล้วก็ขับเคลื่อนความก้าวหน้าไปเรื่อยๆคำถามที่น่าชวนคิดต่อนะคะก็คือ ด้วยความสามารถในการปรับเปลี่ยนคุณสมบัติของกระจกที่เราเห็นมาทั้งหมดเนี่ย นวัตกรรมที่มันจะปฏิวัติวงการครั้งต่อไปของวัสดุเนี่ยจะเป็นอะไร อาจจะเป็นกระจกที่ ซ่อมแซมตัวเองได้เวลาแตก หรือว่ากระจกที่ผสมผสานกับระบบชีวภาพเพื่อใช้ทางการแพทย์ หรืออาจจะเป็นกระจกที่เก็บเกี่ยวพลังงานแสงอาทิตย์ได้แบบสุดยอดไปเลย นี่คือสิ่งที่เราอาจจะได้เห็นกันในอนาคตก็ได้นะคะ